สวัสดีครับ การประกวดการผลิตสื่อการเรียนรู้ด้วยวีดิทัศน์สำหรับครูนำเสนอโดยนายยาการียา ลาเต๊ะ ครูกศน.กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่นะครับอาหารหลัก 5 หมู่ประกอบไปด้วยโปรตีนนะครับ โปรตีนนะครับ แล้วก็คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันนะครับต่อไปนะครับ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของโปรตีน โปรตีนจะประกอบไปด้วย นม เนื้อวัว เนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็ไข่ ถั่ว โปรตีนมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะครับ ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ ช่วยให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรานะครับ สร้างกระดูกกล้ามเนื้อภูมิคุ้มกัน คาร์โบไฮเดรตประกอบไปด้วย ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมันต่างๆนะครับ คาร์โบไฮเดรตมีประโยชน์ให้พลังงานแก่ร่างกาย ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรา เกลือแร่ประกอบไปด้วย ข้าวโพด แครอท ผักอะไรเอ่ย แตงกวานะครับ แล้วก็ผักกาดขาวนะครับ ต่อไปนะครับ เกลือแร่มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ประโยชน์ก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทำให้ผิวพรรณสดใส ช่วยเรื่องการขับถ่ายให้ดีขึ้นนะครับต่อไปนะครับ วิตามินประกอบไปด้วย อะไรครับ มะม่วง อะไรครับ แตงโม อะไรครับ อะไรเอ่ย แอปเปิลนะครับ ต่อไปก็คือ สับปะรดนะครับ วิตามินมีประโยชน์อะไรบ้าง บำรุงผิวหนังให้สดชื่น บำรุงสุขภาพปาก เหงือกและฟัน ช่วยให้ระบบการย่อยและการขับถ่ายเป็นปกติ ต่อไปไขมันนะครับ ประกอบไปด้วย อะไรเอ่ย น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันสัตว์ และก็เนยนะครับ ไขมันมีประโยชน์อะไรบ้าง ให้พลังงานแก่ร่างกาย ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช่วยดูดซึมวิตามินชนิดละลายในไขมันต่างๆในร่างกายของเรานะครับ โอเคนะครับ วันสำหรับนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ